เพื่อนๆครับพบกับ wangkham family ครับวันนี้มาขว้างแหจับปลาอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นบ่อของบ้านหนองบัวนะครับผม หนองบัวไปลุยบรรยากาศครับก่อนลงครับตอนมาอยู่ครับตามหลังตามหลัง แพ็คคู่แพ็คคู่ นะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับผม พี่น้องของเราก็ทีมงานเดิมๆนะครับก็มารวมตัวกันเหมือนเดิม ครับ นี่ครับ <laughs> บ่ลงเลยเพิ่นน่ะ ถ่ายคลิปไม่พอ นี่ครับตอนนี้ ก็บรรยากาศก็รอครับรอสักครู่9 โมงเนี่ยเนาะ เพิ่นจะลงประมาณ9 โมงปะ ครับ นี่ครับคนกำลังจะลงแล้วครับตอนนี้ครับผม ลงประจำที่แล้วครับ
เด้เขาลงไปประจำ
พลิกมาเร็วลูกมาเอาโทรศัพท์ถ่ายต่อเลยเนี่ยพ่อจะลงแล้ว
เด้พงกัน
เพิ่นลงแล้วผลเพิ่นเริ่มลงแล้ว
ย่านจุ่มได้อย่างนั้นนะอยู่ไหน มันมีลายนองลงมันนี่ฮะ
ปน้องจีเต้าพร้อมเขาเจ้าวะ
บ้านนอยสิตาว่าถือบัตรถือเขาก็ลายไปพุ่นแหละ
แม่น
อันนี้ผัดเอาร้อย
เมื่อวานนี่บาดเจ็บแต่เมื่อวานนี่แหละเด้วานผมก็ได้ตัวเดียวขลอ
บ้านหาเยี่ยมนะบ่บ้านแคมพุ่งนะ
เอาแค่พุ่งมาแล้ว แต่
ค่อยเสือบ้านเขาหามีเมื่อ
ซ้ำไม่ไฟซ้ำนี่กับปลาขาวสองตัวหน่อย พี่น้องเขาเจ้าบาดเจ็บเขาเจ้าบ่มากัน ปีหน้ายังขาดลูกค้าหลายอยู่นะแคมพุ่ง
เออกับมันไม่ค่อยบ้านค่อยยังมีมือ
แม่นก็มาจากของ
มันเป็นภาษาผีน้อยนะแต่ก็ตัวข้อแบบขี้เลด
เออ
เดี๋ยวนี้มันเอ็ดเมมแต่พุ่นละหรอมันมีอันนั้น
ครับ
ตะกี้แห่งไม่ได้จ้างตะกี้ค่ะแห่งป่าหลาย
อืมอืมอืม อืมอืม
บ่ได้จ้าง เออ อัน ปีบ่ได้จ้างค่ะ
คันได้หลายเขาจะว่าปีบริจางอืม
โอ้กันละลงท่าคือเขาลงนะได้นี่
ครับอ๋อเลิกแต่
มึงอยู่แล้วล่ะมึง เออกูก็ลงและกูจะอยู่ตะกลาง
อืม
<laughs> ตรงไหนพี่ท่องเที่ยว
อืม ซื้อแล้วครับ พอดีเพิ่นอันเพิ่นซื้อไปเพื่อละหมู่เพิ่นบ่มาเพิ่นขายให้
ซื้อซองงานซื้อแล้วผู้ใหญ่ฮะ
อะไร
เออ
อยากซื้อเหรอ ฮะ
อ่ะพี่นี่ไปเอาเชือกนะให้พ่อเนี่ยสายจะไดพ่อนะ
บ้าบัดนะมดเฮ้ยตอนนั้นผัดบ้าบัดมดพ่อกับซื้อเขาแล้ว
ไปสายจะไดเร็วๆลุกลุก สายเชือกสีฟ้าน่ะ
เขาแบบมีแม่ก็บอกแล้วอยู่
ที่พ่อตัดไว้น่ะนะเอามาเส้นหนึ่ง
ครับ
น้ำมันลึกมากมันจะไม่ได้
อากาศดีอากาศดีเด้อมื้อนี้
อืม
ฮ้อน
เป็นปลานิ่นบ่ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องกำลังลงกันแล้วครับตอนนี้ ผมก็จะคว้างอยู่แถวๆเลาะๆแถวนี้แหละครับ เฮ้ยเอาตัวสั้นดิลูก เอามาทำไมตัวยาว ไวๆไวๆไวๆเขาจะลงกันแล้วนี่ กำลังลงนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้บรรยากาศ หนองนี้น่าจะคึกคักกว่าเมื่อวานครับเมื่อวานนี้ ไม่ค่อยได้ปลาครับเมื่อวานไม่ได้ปลา เออเอานั้นมาไปเอาข้องกับแหไหมเขามาถ่ายก็ได้เดี๋ยวพ่อจิบขึ้นเอาลงมาให้พ่อเลย
เอาไม่ได้ไปซื้อว่าให้ตะกึก
ยังเพื่อนยังไม่มาเผื่อเพื่อนไม่มาล่ะ
นะ ตะกึกบอกกำลังออกมา
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น คุณยายแกบอกมันนานแล้วไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
มาที่หลังไม่ต้องซื้อก็ได้ นานแล้วมัน
เขาบอกนะ
ซื้อไว้ซื้อไว้เออคุณยายบอกพ่อ
งั้นเราเก็บเงินร้อยพอไว้
ถือไว้ถือไว้
นี่พ่อมีสูตรพ่อ
เอาอันนี้เอา
เวลาตกปลานะ เดี๋ยวใช้สูตรกันดิ
สูตรอะไรวะ
เดี๋ยวรู้รู้ เขาเรียก จูนอยู่จากป่ายังครับ ไม่ใหญ่ดอก ผมจิ้มตีนไว้แต่ก่อนมันเป็นที่ตมเพราะ เอ็มเราต้องเล่นสับโดดเข้าใจไหม เราขอแต่งตัวกันดี โอเคเราแต่งแล้ว
ผมเหงื่อนี่วะ ยังจะบอกหอยอยู่นี่
เราเล่นสับโดด เอ็งสร้างห้องเหรอ
เขาทั้งหลัง ฝาเขาทั้งหลัง
เราแชร์เน็ต จูนอยู่จากป่ายังครับไม่ใหญ่ดอก ผมจิ้มตีนไว้แต่ก่อนมันเป็นที่ตมเพราะ เอ็มเราต้องเล่นสับโดดเข้าใจไหมแอม เราขอแต่งตัวกันดี โอเคเราแต่งแล้ว
ผมขี้เหงื่อนี่ว่า ยังได้จะบักหอยอยู่นี่
เราเล่นสับโดด เอ็งสร้างห้องเหรอ
ลูกเขาทั้งหลัง ป๋าเขาทั้งหลัง
เราแชร์ในเน็ต
เอาสูตรนี้เลยค่อย
โอ้มันมีไหนอ่ะ อยู่หิมนั่นนะโตป่า
เออ รอฟังก่อนเด้อตะเวนรอฟังก่อน เนี่ย ปลาขาวเขาร้ายขนาดนี้ เออปลาซิวเต็มอยู่นี่นะ นี่แต่ปลาซิวตัวใหญ่
เนี่ยแอมเนี่ย เพราะ ปลาอยู่นี่ โดดเต็มเลย
อะไร
มันโดดเต็มเลยเนี่ย
ปลาซิว นี่ก็ปลาซิว
ลงงมแมม